จัด
อาบให้น้องเลยนะ มาจากโรงเรียนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เอากันนะเสร็จแล้วด้วย
ทำงานเสร็จแล้ว อาบให้น้องด้วยโอเค นะครับนี่คือกิจวัตรประจำวันของน้องเอิร์ธนะครับที่เลิกเรียนมาก็จะมาประมาณนี้แหละ ต้องเล่นกับจอมบุญก่อน นะครับแล้วก็อาบน้ำให้น้อง น้องก็สวัสดีทักทายพี่ทักทายพี่พี่เอิร์ธครับ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ปากให้น้องตักลดตัวน้องเฉยๆ อาบให้น้องเฉยๆ อาบให้น้องด้วย ลดใส่ตัวน้องฉีดใส่ตัวน้อง ฉีดใส่บนหัวน้อง เออ อาบให้ดีอาบให้ดี ฉีดใส่ตัวด้วยฉีดใส่ตัวด้วยโอเคงั้นแหละ งั้นแหละ <laughs> ลดเลยลดเลยลดเลยลดให้น้องด้วยให้น้องเปียก ลดลดใส่ตัวลดใส่หัวลดใส่หัวโอเค
กินน้ำเลยก็ได้
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กินน้ำหรอพ่อ
เดี๋ยวเราอาบให้เสร็จก่อนอาบให้น้องให้เสร็จก่อน ถือดีถือไว้เฉยถือไว้เฉยถือไว้เฉย ก็ฉีดเอามือฉีด อืมฉีดให้น้องเลย อาบให้น้อง
เอาน้ำสาดคืนเลยพ่อ น้ำน้ำสาดคืนเลย เล่นโฟม
ดูดูมุดไปแล้วมุดไปแล้ว มุดไปแล้ว มุดไปแล้ว เออฉีดเลยฉีดเลยดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออไปแล้วเออไปแล้วเออเออไปแล้วเออเออเออไปแล้วเออเออมุดน้ำไปแล้วเออ เออจะขึ้นสายขึ้นสูงยกขึ้นสายขึ้นสูงยกสายขึ้นสูงโอเคเออเออเออเอาเอาเอาฉีดใส่หลังด้วยฉีดใส่หลังด้วย ฉีดใส่หลังด้วย ดูดูเอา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 ดูน้องดูน้องเอาน้องโอ้ดีครับพี่เอิร์ธโอ้มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้วเอาเอาเป็นแมงมุดมุดกินดินแล้วเอาเอาเออไถดินแล้วเออไถดินแล้วเออไถแล้วเออ เออเออเอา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 อาบน้ำมาน้องเอาวิ่งไปแล้ว โอ้ยทำคือไอ้เจ้าบุญเจ้าบุญไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว เออยกสายขึ้นสูงยกสายขึ้นสูงยกสายล้างหน้าให้น้องด้วยเอามือถูด้วยถูหน้าให้น้องด้วย ถูงวงให้น้องด้วย โอเค ล้างหน้าให้ด้วยถูด้วยยกยกสายขึ้นสูงเดี๋ยวน้องจะดึงสายไปนะ โอเคโอเคโอ้ไถดิแล้วไถแล้ว ใส่ล้างใส่ตูดใส่ตูดล้าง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 ตูด
แม่
ล้างตูด ไปแล้ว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  โอ้ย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 ไปหาพี่เอิร์ธดีกว่าพี่เอิร์ธอาบน้ำให้ โอ้ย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 ล้างตูดด้วยเอิร์ธเอาล้างตูดด้วยล้างตูดด้วย เอามือถูด้วยมือถูให้น้องด้วยถูน้องไปแล้ว โอ้ยมุดติดโอ้ยตะเลิดไปแล้วเอิร์ธโอ้ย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 วิ่ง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 โอ้ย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  อะไรพี่เอิร์ธอาบน้ำให้โอ้ยดูพี่กับน้องอาบน้ำให้กันดูดิเอิร์ธอาบให้ดีๆให้ล้างงวงด้วยล้างงวงด้วย ยกขึ้นสูงยกขึ้นสูงไม่ต้องให้กินกินเยอะแล้ว เอาให้อย่างเดียวเอาให้อย่างเดียว เอาเอาเอาดูงวงน้อยๆดูงวงน้อยๆดูตวัดดินตวัดโอ้ฉี่แตกแล้วเอิร์ธโอ้น้องอึแล้วน้องอึแล้ว น้องอึแล้วน้องอึแล้ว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 โอ้ยฉี่ด้วยได้อาบน้ำพี่เอิร์ธอาบน้ำให้ฉี่แตกเลย แม่แม่มาตักนี่ออกกันเร็วนั่นเอาเลยมาตักเร็ว อยู่ในรถเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเหยียบ อ้าว อาบน้ำไปทีเดียวขี้แตกเลยขี้แตกเลย เอาเอาเอา ก็เอานี่ตักกันเลยไง
เหมือนขี้วัวเลย
เอาเอาเอาขาขี้กวาดใส่
กันเลย
เออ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 ใส่หลังให้น้องเออใส่หลังให้น้อง ใส่หลังถูมือถูด้วยสิถูด้วยถูหลังเออถูหลังให้น้อง ใครถูให้ใครทีนี้ ดูดูพี่กับน้องดูพี่กับน้อง ดูพี่กับน้อง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อะไรอะไรมามาอะไรใส่พ่ออีกมาเตลิดอะไรใส่พ่อนู่นนู่นพี่เอิร์ธนู่นนู่นไปหาพี่เอิร์ธเลยไปหาพี่เอิร์ธเลยพี่เอิร์ธอาบน้ำให้อีกเอิร์ธพาเล่นน้ำตอนเย็นโอ้ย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 นอนพี่เอิร์ธโอ้ยใส่หลังใส่หลังอย่างเดียวลูกใส่หลังอย่างเดียว อืมโอเค ดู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  ดูดูเอามือบีบน้ำสิบีบน้ำใส่ข้างหลังให้ โอเค
พ่อ
เออเออบีบนั่นแหละบีบนั่นแหละ
อะไรมันอ่ะ ไอ้มัน
ดูดูจอมูลดูจอมูลดูท่านี้ ท่านี้มีพี่อาบน้ำให้ เล่นกับพี่ เออถูหลังด้วยถูตูดด้วยถูตูดให้น้องด้วย ล้างตูดให้ด้วยอืดแล้วล้างตูดให้ด้วย เอาเอาเอา เอา
สาดน้ำ
ล้างตัวเองด้วยเลยอาบตัวเองให้เลยอาบตัวเองให้เลยเอออาบด้วยเลยเปียกเต็มแล้ว อาบเลย เอออาบไปเลย
อ่าเย็นจะตาย อ่ะ อ่ะ
ฉีดใส่ข้างหลังฉีดใส่ข้างหลัง
ไป
เอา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  เอาไปแล้ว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 ดีใจดีใจมีพี่อาบน้ำให้วันนี้ อาบเลยอาบเลยไม่เป็นไร
วรัตเข้ามาแล้ว
ลี อาบน้ำพี่เอิร์ธไหม อาบก็มาสิไปอยู่ไกลจัง มาไม่ต้องกลัวมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาบไปก่อนอาบก่อนอาบให้น้องเสร็จก่อน นั่นไม่ช่วยอาบด้วยมันถูนะน้องถูนะไม่ต้องกลัวน้องไม่ทำอะไรหรอก
น้องจะเหยียบไหม
ไม่เหยียบหรอกเหยียบเหยียบพี่เอิร์ธเดี๋ยวพี่เอิร์ธดูแลให้ เอิร์ธ อาบน้ำโบนัสด้วย ดูสิ โอ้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 นัดช่วยถูน้องช่วยถูเลยช่วยถูน้องเลยช่วยถูให้น้อง โอ้ยวิ่งแล้วพี่ น้องไม่ต้องทำอะไรหรอกน้องมีแต่จะเล่นด้วย
แค่จับมันต้องถือ
ฉีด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 เออนัดถูด้วยถูเลยเอามือถูเออถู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 
อะไร
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้มุดดินมุดดินมุดดินท่านี้โอ้ดำดินโอ้โหหนุมานดำดินแล้วตอนนี้ช้างน้อยดำดินแล้วทีนี้เอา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 วิ่ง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 โอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับพ่อนะไม่เกี่ยวกับพ่อนะไม่เกี่ยวกับพ่อพี่บุญว่าทำอะไรทำอะไรจอมบุญเองทำอะไรจอมบุญทำไมเองซ่าจังมาแล้วมาแล้วเออเออเออนอนแล้วน้องนอนแล้วนอนแล้วโอ้ยนอนแล้วอาบเลยอาบเลยนี่นัดช่วยถูเลยอ่ะนอนแล้วถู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 
หลังนะถือตัวนะ
ถูเลยถูเลย ถูข้างหลังนัดอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเอาเอาทีนี้นี่ใครใครใครเอาวิ่งไล่โบนัสแล้วทีนี้ เอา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 เห็นพี่โบนัสวิ่งแล้วพี่โบนัสวิ่ง เอาเอาเอาวิ่งไล่พี่โบนัสแล้วทีนี้เอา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  เอา เอาเอาเรื่องของเด็กๆเลยทีนี้กลายเป็นเรื่องของเด็กๆไปแล้วเอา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 วิ่งวิ่งวิ่ง กลายเป็นเรื่องของโบนัสไปแล้ว กลายเป็นเรื่องของโบนัสแล้วทีนี้เอาเอาใครใครเอาไล่สาวแล้วไล่สาวแล้วไล่สาวโบนัสแล้ว โอ้โหโอ้พี่พี่โอจะอาบกับพี่นัทโอ้หนูจะอาบกับพี่เอิร์ธพี่นัทอย่ามาใกล้หนูนะหนูจะอาบพี่เอิร์ธหนูจะอาบกับพี่เอิร์ธของหนูโอ้ยโอ้ยโวยวายเลยทีนี้โอ้วิ่งชนเสาวิ่งชนเสาวิ่งชนเสาเลยนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เอิร์ธแกล้งพี่เอิร์ธแกล้งพี่เอิร์ธแกล้งผมโอ้ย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 อ่ะล้างตูดให้น้องหน่อยล้างตูดให้น้องหน่อยเร็วล้างหลังให้น้องหน่อยเร็วโอ้ไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งสุดขีดเลยโอ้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 ยตกใจตกใจหูขึงใส่แล้วไล่โบนัสอีกแล้ว เอาโบนัสบอกอยู่ไม่ได้แล้วโบนัสบอกเอาเอา
ดื้อเกินอ่ะ
เอา ดื้อเกินบอก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย นะครับผมอันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่การติดตามรับชมขอบคุณครับชมคลิปของเราแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานเด็กๆของเราด้วย
ใส่ต้นกล้วยแล้วเหรอ
ครับวันนี้ขอปิดไลฟ์เพียงปิดคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ Thank you very much for watching bye bye I love you everyone ดูครับดำมาหาอะไร น้องเอิร์ธสวัสดีครับด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้ว มีอะไรโอ้ยังไม่จบยังไม่จบโอ้ไปหาพี่ใบบุญหาพี่ใบบุญใบบุญใบบุญบอกเอ็งดื้อมากเลยโตจอมบุญเอ็งดื้อมากเลยบอกเอ็งดื้อจริงๆเลยบอก น้องใครเนี่ยดื้อจังบอกใบบุญบอกดื้อจริงๆเลย ดูครับดื้อมากดื้อมากดูครับพี่ใบบุญสอนแล้วตอนนี้